สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการการเพิ่มศักยภาพเครือข่ายความร่วมมือการดำเนินธุรกิจข้าวของสถาบันเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองรับ เอ อี ซี ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานศรีสะเกษ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นางอัญชลี ศรีหามาศ สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเปิดการประชุมตามโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเพิ่มศักยภาพเครือข่ายความร่วมมือการดำเนินธุรกิจข้าว ของสถาบันเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้โครงการเพิ่มคุณภาพข้าวเปลือกและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อรองรับ เอ อี ซี พร้อมกับบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวทางขับเคลื่อนและเชื่อมโยงธุรกิจรวบรวมข้าวเปลือกและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของสถาบันเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนางสุวรรณีอาจสุโภ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานราชการ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัด ลูกจ้างสำนักงานสหกรณ์จังหวัด ผู้แทนสหกรณ์ภาคการเกษตร และกลุ่มเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษให้การต้อนรับโดยก่อนเริ่มการประชุมทางสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษได้มอบเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ และรางวัลชมเชย โครงการประกวดการบันทึกรายงานการประชุมคณะกรรมการ กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจ ในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน ให้กับโรงเรียนที่ร่วมโครงการประกวดนางสุวรรณีอาสุโภ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์กล่าวค่ะว่า โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างเครือข่ายสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรในจังหวัด เชื่อมโยงการดำเนินธุรกิจรวบรวมข้าวเปลือกและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรในจังหวัด เสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายข้าวเปลือกและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของสถาบันเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง รวมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเครือข่ายของสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรโดยมีสหกรณ์ผู้แทนสหกรณ์ภาคการเกษตรจำนวน ห้าสิบหก แห่ง ผู้แทนกลุ่มเกษตรกรจำนวน สามสิบเก้า แห่ง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ เจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมประชุม ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์กล่าวต่ออีกค่ะว่า เมื่อจบการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้แล้ว มุ่งหวังว่าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของเครือข่ายขบวนการสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการเชื่อมโยงธุรกิจและสร้างเครือข่ายในด้านวัตถุดิบสินค้า และบริการภายใต้ห่วงโซ่อุปทาน อีกทั้งยังเป็นเรื่องดีที่ผู้แทนสหกรณ์หรือกลุ่มเกษตรกร เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษจะได้ทราบแนวทางการขับเคลื่อนและเชื่อมโยงธุรกิจ การรวบรวมข้าวเปลือกและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เกิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างเครือข่ายสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัด ตลอดทั้งการยกระดับและพัฒนาสินค้าสหกรณ์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม มีแนวทางเพื่อนำไปพัฒนาให้องค์กรเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาเศรษฐกิจ ระดับฐานราก มีการเสริมสร้างศักยภาพของเครือข่าย ให้เกิดความเข้มแข็งยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ